สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนพบกับคุณครูณัฐรินีอีกครั้งนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะในวันนี้เราเรียนเรื่องใหม่แล้วนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่3เรื่องจำนวนนับ 11 ถึง 20 เรื่องแรกที่เราจะเรียนในวันนี้ค่ะการนับ 11 ถึง 20 ค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะการนับ 11 ถึง 20 เป็นการนับเพิ่มทีละ1ตามลำดับโดยนับต่อจาก 10นะคะเรามาเรียนรู้กันต่อค่ะนักเรียนดูนะคะช่วยคุณครูด้วยนะคะบนโต๊ะนี้นะคะมีดินสอทั้งหมดกี่แท่งช่วยกันนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช่ไหมคะมีดินสอ10แท่งทีนี้คุณครูจะเอามามัดรวมกันมัด1มัดก็ยังเป็น10แท่งอยู่ดีนะคะมัดได้1มัดหรือเราเรียกว่า1 10นั่นเองนะคะทีนี้เรามาเริ่มนับกันเลยค่ะจะเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มยังไงเราเริ่มนับจาก10นะคะนี่คือ10นะคะ10 10เพิ่มอีก1ก็จะเป็น11 11เพิ่มขึ้นมาอีก1ก็จะเป็น12นะคะ12เพิ่มขึ้นอีก1ก็จะเป็น13 13เพิ่มขึ้นอีก1ก็จะเป็น14นะคะต่อไปเมื่อ14นะคะเพิ่มขึ้นอีก1ก็จะเป็น15 15 15เพิ่มขึ้นอีก1เป็นเท่าไหร่คะลูก16เก่งมากนะคะต่อไป16 16ถ้าเพิ่มขึ้นอีก1เป็นเท่าไหร่คะก็เป็น17นั่นเอง17เพิ่มขึ้นอีก1ก็จะเป็น18นะคะต่อไปเมื่อ18เพิ่มขึ้นอีก1ก็จะเป็น19เมื่อ19เพิ่มขึ้นอีก1เขาเรียกว่าเท่าไหร่คะลูกเรียกว่า20นั่นเองนะคะมัดดินสอ2มัดก็คือ2 10หรือเรียกว่า20นั่นเองค่ะเก่งมากเลยเนาะใครที่ตอบตามครูไปนะคะต่อไปเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะลูกนะคะขนมในถาดนี้เขาเรียกว่าขนมปุยฝ้ายปุยฝ้าย1ถาดจะมี10ชิ้นนะคะ10ชิ้นนะคะเมื่อ10มารวมกับข้างนอกอีกกี่ชิ้นคะ10แล้วก็11 12 13รวมเป็นกี่ชิ้นคะ13ชิ้นนะคะต่อไปตัวอย่างที่1ปุยฝ้าย1ถาด10ชิ้นกับข้างนอกอีกกี่ชิ้นคะ1 2 3 4 5ก็รวมเป็นขนมปุยฝ้าย15ชิ้นนะคะต่อไปในถาด10ชิ้นกับข้างนอกอีกกี่ชิ้นคะช่วยกันนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ก็จะเป็นขนมปุยฝ้ายกี่ชิ้นคะ18ชิ้นนั่นเองนะคะต่อไป ในถาดมี 10 ชิ้น กับข้างนอกกี่ชิ้นคะช่วยคุณนับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จะมีขนมปุยฝ้ายกี่ชิ้นคะลูก ทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย ตอบดังๆ กี่ชิ้นคะ เก่งมากค่ะ 19 ชิ้นใช่ไหมคะ 19 ชิ้น เก่งมาก ต่อไปนะคะ เมื่อขนมปุยฝ้ายถาดละ 10 ชิ้น ถ้า 2 ถาดล่ะคะลูก 2 ถาด 2 ถาดเป็นเท่าไหร่คะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบ 20 ชิ้นเก่งมาก 20 ชิ้นนะคะ เก่งมากเลยไหนใครตอบถูกทั้ง2ข้อเลย เมื่อสักครู่นี้ข้อนี้เท่าไหร่นะคะลูก ไหนข้อนี้เท่าไหร่ เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่เป็น 10 เท่าไหร่คะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 นั่นเองนะคะ 19 ทบทวน ดังนั้นนะคะ เมื่อเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันแล้วนะคะ เราก็มาสรุปได้ว่านะคะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เป็นจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละ 1 ตามลำดับนั่นเองนะคะ โดยระนับต่อจาก 10 ค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของเรา หน้าที่ 102 และ 103 ค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งลงไลน์ให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะ ตั้งใจทำนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก